ฮวงข้าวปีนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกันแล้วครับ <coughs> คือเก่าเหมือนเดิม มาเบิงฮวงข้าวปีนี้ ปี66 ปีที่แล้วนี่ปี2565นี่ ผมหว่านแบบห่าง กะว่าจะให้มันแตกกอว่าซั่น <coughs> ปรากฏว่า มันบ่แตกกอให้เท่าที่ควรครับ ปีนี้ผมก็เลย คิด ทำใหม่นะครับก็คือ หว่านให้มันถี่เลยครับ เพราะนาผมมันเป็นนาดอน ผมก็เลยต้อง หว่านให้มันถี่ นี่ครับอัตราการหว่านถี่ส่ำใดเบิ่งเอาครับนี่ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถี่แต่ว่ามันก็แตกกอคือเก่าเด้อครับ เม็ดเดียวก็ออกเป็น10คือเก่าครับ บาดนี้ พอมันออกรวงมาครับ ออกรวงมาเบิ่ง พี่น้องว่ามันหนาแน่นส่ำใดบัดนี้พู้นน่ะ มีแต่รวงเลยนะครับนี่ อ้อยต้อยเลยอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิครับ นี่ก็หอมมะลิคือกันครับนี่ สรุปแล้วก็คือ ข้าวนาผมนี่ ถ้าหว่านเอา หว่านหนาๆนี่ ใส่ปุ๋ยมันเพียงพอ มันก็ได้รวงคือเก่าครับ นี่นะครับ ปีที่แล้วก็ เฮ็ดห่างก็ได้รวงใหญ่ประมาณนี้แหละนะครับ ปีนี้ก็บ่หนีเก่าครับ นี่ครับ บ่แม่นว่าเป็นตั้งแต่ข้าวจ้าวเด้ครับที่ฮวงหลายจังซี่นะครับ ข้าวเหนียวก็คือกันครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งข้าวเหนียว นี่ครับข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวกข6ครับ นี่ครับ ผมก็หว่านถี่คือกันครับเนี่ย หว่านถี่ ปกติก็สิใส่ประมาณ ถัง 5 กิโลนะครับ ไฮ่นี่จะใส่อยู่ประมาณ5 กิโลครับปกติแต่ปีนี้ผมเอาประมาณ10 กิโลครับ หว่านเท่านึงเลยนะครับ นี่ครับ อ่อนซ้อนครับสะออน สะออนอีหลีครับ นี่ครับ เบิ่งอัตราการว่าถี่ส่ำใดนะครับ นี่ครับ ข้าวผมจะประมาณนี้ เม็ดหนึ่ง อันนี้เม็ดหนึ่งแตกออกได้5ต้นครับ อันนี้ได้5ต้น บางเม็ดก็ได้10อยู่เลยครับ บางเม็ดได้8บางเม็ดได้10บางเม็ดได้5เท่าที่สังเกตเบิ่ง นี่แหละครับ มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ครับ ก็ผม ตั้งเป้าไว้นะครับ ปีนี้จะให้ได้30-40 กระสอบ เบิ่งว่ามันจะถึงบ่นะครับ ระยะเวลาเก็บเกี่ยว ที่ผมตั้งไว้ อยู่ที่ วันที่ 15 เดือนหน้าครับ 15 พฤศจิกา ผมจะเกี่ยวแล้วนะครับ บ่เกิน 15 เดือนหน้าครับ เดี๋ยวผมจะ เกี่ยว แต่ว่าตอนนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ